เข้ามาแล้วครับ คนสองคนก็เริ่มเลยแล้วกัน สำหรับไลฟ์นี้นะครับจะเป็นไลฟ์แนะนำเทคนิคและ บอกประโยชน์ของการออกกำลังกายเป็นประจำ ซึ่งการออกกำลังกายเป็นประจำของผมนี่หมายถึงว่า ถ้าเอาความถี่ก็คงเป็นอย่างน้อยสามวันต่อสัปดาห์ครับ ถ้าเป็นปริมาณ นาทีก็สักหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์เนาะเป็นอย่างน้อยถึงจะเรียกว่าออกกำลังกายเป็นประจำ ซึ่งหลายๆคนเนี่ย อาจจะ มี มีปัญหาที่ที่แบบขี้เกียจออกกำลังกายนะ วันนี้ก็เลยมา บอกถึงประโยชน์ที่แท้จริงว่าจริงๆแล้วการออกกำลังกายเนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่าการลดความอ้วนหรือว่าการที่เราจะไม่อ้วนขึ้น ประโยชน์ข้อแรกนะครับ โดยโดยผมจะแนะโดยผมจะพูดประโยชน์ก่อน จะได้ รับรู้ว่าจริงๆแล้วถ้าเรารู้ประโยชน์เนี่ยเราจะออกกำลังกายเป็นประจำเพิ่มมากขึ้น โดยประโยชน์ข้อแรกนะครับข้อนี้สำคัญเลยก็คือ การออกกำลังกายเป็นประจำไม่ว่าจะเป็น cardio หรือว่าหรือว่า weight training นะครับสามารถลดความดันสูงได้ครับ เวลาเรา cardio หรือว่า weight training นะครับหลอดเลือดของเราจะค่อยๆขยายตัวขึ้น เนื่องจากเลือดของเราหัวใจเราเต้นแรงขึ้นเลือดมีการสูบฉีดเนาะ หลอดเลือดของเราจะขยายตัวขึ้นเรื่อยๆ โดยช่วงที่เราช่วงที่หลอดเลือดขยายตัวนี่แหละร่างกายก็จะดึงคอลลาเจนจากโปรตีนที่เรากินเนี่ยเข้าไปแทรกข้างใน ทำให้หลอดเลือดเรา flow ขึ้น เราก็จะลดความดันสูงได้ครับ ผมเองก็มีปัญหาความดันสูงมาตั้งแต่ เป็นโรคหัวใจเลยหลังผ่าตัดมานี่ผมกินยาลดความดันมาตลอดสิบเก้าปีเลยกินยาแบบนี้ครับ ซึ่งยาแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีราคาสูงอยู่เหมือนกัน ก็กล่องหนึ่งสามสิบเม็ดกินวันละเม็ดก็เสียเดือนละแปดร้อยบาท เลยทีเดียวแต่ถ้าแต่ถ้าคุณออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ย ประมาณ สามถึงสี่ เดือนก็ ความดันของคุณก็จะค่อยๆค่อยๆลดลงค่อยๆลดลงลดลง จนเป็นปกติแบบผมเนี่ยก็คือหยุดยาลดความดันไปเรียบร้อยแล้วนี่เหลืออยู่เม็ดหนึ่งเนาะ ก็วัดสามครั้งสุดท้ายความดันต่ำหมดเลยแสดงว่าความดัน ของผมเนี่ยปกติแล้ว โดยกินยาเข้าไปเนี่ยกลายเป็นว่าวัดไปแล้วมันความดันต่ำเนาะ ก็สำหรับใครที่ มีคนรู้จัก มีผู้สูงอายุที่ความดันสูงเนี่ยผมแนะนำว่า ให้กินยาลดความดันไปก่อนแล้วก็ออกกำลังกายอะไรก็ได้ที่สามารถทำได้ เช่นเดิน หรือว่ายกเวทเบาๆเนาะเวทเทรนนิ่ง ต่อไปข้อสองครับ ข้อสองกับข้อสามนี่ใกล้เคียงกันก็คือเพิ่มทั้งมวลกล้ามเนื้อและก็มวลกระดูก การออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยสมมุติผมเดินเนาะแบบโง่ๆเลย เราเดินธรรมดาเนี่ย กล้ามเนื้อและกระดูกที่ขาเนี่ยจะทำงาน จนเกิดรอยแตก เกิดรอยฉีกเล็กน้อยถ้ามันกล้ามเนื้อก็ฉีกเนาะ แล้วเรากินโปรตีนเข้าไปด้วยเนี่ยร่างกายกินโปรตีนและแคลเซียมเข้าไปเนี่ยร่างกายก็จะดึงโปรตีนที่เรากินดึงแคลเซียมที่เรากินเนี่ยเข้าไปเสริม ทำให้กระดูกและก็กล้ามเนื้อของเราแข็งแรง เวลาเราอายุมากขึ้นนะครับ เราจะไม่กระเราก็จะไม่กระดูกเสื่อมเนาะกล้ามเนื้อเสื่อมเราก็จะไม่บาดเจ็บง่ายเวลาเราล้มหรืออะไรแบบนี้ แล้วเราก็จะ ไม่เป็นแบบพวกผู้สูงอายุที่ หลังโค้งหลังงอเพราะว่ากระดูกของเขาเนี่ยเริ่มเสื่อม จากการที่ไม่ค่อยออกกำลังกายกินโปรตีนและแคลเซียมน้อย ครับก็ ถ้าสภาพก็คล้ายๆกับคน ที่ชอบพูดว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นะครับ <laughs> แล้วแล้วก็ต้องมีคนคอยช่วยอยู่ตลอดเวลาเวลาลงกระได นี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับ หรือว่าในทางกลับกันนะครับสมมุติผมยกเวท แบบนี้ไบเซ็ปเนี่ย ช่วงต้นแขนของผมเนี่ยกระดูกมันก็จะ มีรอยร้าวเล็กน้อยเนาะ ก็กล้ามเนื้อมีรอยร้าวเล็กน้อยเรากินแคลเซียมเรากินโปรตีนเข้าไปมันก็จะเข้าไป ซ่อมแซม ทำให้มวลกระดูกแล้วก็ กล้ามเนื้อของเราเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้น ชีวิตในวัยชราเราก็จะมีความสุขมากขึ้นครับ ต่อไปข้อต่อไปข้อสี่นะครับ ผลของการออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยช่วย คลายเครียดครับ มีผลงานวิจัยนะครับ กล่าวไว้ว่าการ การ cardio หรือว่าการ weight training แบบเบาถึงปานกลางเนี่ยสามารถลด ฮอร์โมนคอร์ติซอลได้นะครับ ซึ่งการลดความเครียดเนี่ยมันมีผลต่ออะไรหลายๆอย่างเนาะไม่ว่าเราจะเคลื่อนไหวแบบกระดิกระดามีความสุข happy ทำให้สุขภาพโดยรวมของเราดีขึ้น เพราะฉะนั้นวิธีการของผมวิธีการของผมก็คือผมจะ cardio แบบเบาๆเนาะตอนเช้าตื่นมาเนี่ยผมจะเดิน รอบบ้านเท่าที่เดินได้เนาะ ต่อไปข้อที่ห้าครับ การออกกำลังกายเป็นประจำ ช่วยทำช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันครับ ร่างกายของเราเนี่ยทั่วร่างกายเลยไม่ว่าโดยเน้นที่ใต้รักแร้เนาะแถวขาเนี่ยจะมีต่อมน้ำเหลืองอยู่ ถ้าเราเคลื่อนไหว ให้ต่อมน้ำเหลืองที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยทำงานไม่ว่าจะเป็นแกว่งแขนเดินไปมาหรือว่าเล่นเวทเทรนนิ่งเนาะมันก็ ใช้แขนใช้ขา จะทำให้ต่อมน้ำเหลืองของเราเนี่ยทำงานอยู่ ตลอดเวลาถ้าเป็นประจำเลยก็คือทำงานทุกวันเลย จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันทำให้เม็ดเลือดขาวทีลิมโฟไซต์ของเราเนี่ยรวดเร็วและแข็งแรง แบบเวลามีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาก็จะสามารถเข้าไปโจมตีสิ่งแปลกปลอมได้อย่างรวดเร็ว นะครับ ต่อไปข้อเท่าไหร่อะหก ถ้าคุณออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็น weight training หรือว่า cardio แบบ เบาถึงปานกลางเนาะจะทำให้คุณสดชื่นขึ้น เนื่องจากหัวใจของคุณทำงานหนักขึ้น เลือดก็จะสูบฉีดไป ผมชอบมากเลยคือออกกำลังกายตอนเช้านะครับก็คือ ก็คือเดินรอบบ้านนี่แหละประมาณ หนึ่งถึงห้า นาทีได้หมดกระโดดตบก็ได้ทำอะไรก็ได้ที่มันง่ายๆนะครับ ก็ จะทำให้เลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองทำให้เราสดชื่นมากขึ้น ผมเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องกิน กาแฟเนาะหรือว่าคาเฟอีนทุกวันเลยทำให้ประหยัดตังค์ไปได้เยอะ เพราะว่าผมออกกำลังกายตอนเช้านี่แหละ ไม่เกินห้านาทีแค่นี้คุณก็จะรู้สึกสดชื่นขึ้นแล้วคุณลองได้ครับเอาตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเลยก็ได้ นะ ต่อไปข้อที่เจ็ดครับ การออกกำลังกายแน่นอนว่ามันเพิ่มกล้ามเนื้อเพิ่มมวลกระดูกนะจะทำให้บุคลิกภาพของคุณดีขึ้น และนี่ก็คือ ประโยชน์ของการออกกำลังกายเป็นประจำเนาะ ทีนี้ผมอยากจะเพิ่มเติมนิดนึง เทคนิคการออกกำลังกายให้มันได้ประจำเนี่ยเราต้องหา การออกกำลังกายอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราชอบ อาจจะเป็น weight training ก็ได้ อาจจะเป็น squat วิดพื้น หรือจะเป็น cardio ที่เราชอบก็ได้ลองหาดูไม่ว่าจะเป็นเดินเป็นวิ่งเป็นตีแบดเป็นว่ายน้ำตีปิงปอง อย่างของผมเนี่ยผมชอบเดินครับผมไม่ชอบวิ่งเพราะว่ามันเหนื่อย เราจะทำอะไรก็ตามที่เราชอบเนาะ มันถึงจะทำได้ยั่งยืนแล้วก็ตลอดชีวิต ครับ เทคนิคข้อที่สองก็คือจากเมื่อกี้ที่เราเรียนจากเมื่อกี้ที่ผมกล่าวไปนะครับ เรื่องความดันสูง สมมุติว่าถ้าคุณปล่อยให้ตัวเองเนี่ยความดันสูงในวัยที่ตัวเองชรามากขึ้นเนาะอายุสักหกสิบบวกหกสิบห้าบวก มันมีอยู่สองทางนั้นเนี่ยไม่ว่าครับก็คือปล่อยให้ก็คือกินยาลดความดันเนี่ยไปเรื่อยๆเนาะถ้าเราไม่ปรับพฤติกรรมออกกำลังกายซะตั้งแต่ตอนที่เรายังมีแรงยังสามารถทำได้ กับสองก็คือ เราก็ปล่อยไปครับจน จนมีอยู่วันหนึ่งเนาะเวลาเราความดันสูงเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆเนี่ย จะทำให้เกิดปัญหาเรื่องหลอดเลือดหลอดเลือดสมองตีบหรือแตกได้ ในไม่ช้าคุณอาจจะกำลังนั่งกินข้าวอยู่เนี่ย พอหลอดเลือดสมองมันตีบหรือมันแตกปุ๊บคุณก็ช้อนตกพื้นเลยเลือดไม่เลี้ยงสมองก็ต้องส่งโรงพยาบาล ถ้าช่วยไม่ทันก็อาจจะเสียชีวิตได้เลยนะครับซึ่งคนส่วนใหญ่เวลา คนที่เป็นหลอดเลือดสมองตีบหรือหรือหลอดเลือดสมองแตกแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เลยจะเป็น อัมพาตไปเลยครับ หรือว่าเราเดินเดินอยู่เนี่ย ความดันสูงขึ้นเรื่อยๆ หลอดเลือดสมองแตก ล้มครับ ส่งโรงพยาบาล และนี่ก็คือเป็นเทคนิคที่ผมสอน นักลูกศิษย์นะศิษย์เอกในคอร์สออนไลน์ หลังจากพูดเรื่องนี้ประเด็นนี้ไปนี่คือทุกคนในคอร์สออนไลน์นี่คือขยันออกกำลังกายขึ้นมาทันทีเลยหลังจากที่ขี้เกียจนะครับ และนี่ก็คือประโยชน์ทั้งหมดทั้งมวล ที่นอกเหนือจากการลดไขมันเนาะ ของการออกกำลังกายเป็นประจำ ก็ สำหรับคนที่ดูอยู่มีคำถามอะไรไหมเอ่ยสำหรับวันนี้ วันนี้เป็นไลฟ์สั้นๆเนาะ เพราะวันนี้ตั้งใจจะมา มาโฆษณานะโปรเจกต์ใหญ่ที่ตัวเองกำลังจะทำ น่าคาดว่าน่าจะเสร็จปลายปีนะครับผมเป็น หนังสือ ชื่อว่า Vandae Vision สู่ชีวิตใหม่ ด้วยการ happy ด้วยการออก diet แบบ happy นะก็ต้องออกกำลังกายถี่ขนาดไหน ก็ อย่างแรกเลยคือที่ที่ตัวเองไหวแต่ถ้าผมแนะนำก็คือ ถ้าถ้าคุณสะดวกเป็นวันเนาะสมมุติว่าวันหนึ่งเวลาคุณมันน้อย ก็ วันละห้าวันละห้านาทีเจ็ดวันก็ได้ครับต่อสัปดาห์ไปเลย ถ้ามีเวลาเยอะหน่อยสักครึ่งชั่วโมงผมก็แนะนำเป็น สามถึงห้า วัน ต่อสัปดาห์เนาะ หรือถ้าคุณแบบ จริงๆตอนนี้ work from home อยู่ก็ อาจจะเป็น คิดเป็นนาทีก็ได้ครับ สัปดาห์หนึ่งให้มันได้หนึ่งร้อยห้าสิบนาทีเป็นอย่างน้อย ก็แบ่งเฉลี่ยเอาแต่ละวันจะสามวันห้าสิบนาที จะสามวันวันละห้าสิบนาทีก็ได้หรือว่าจะ ห้าวันวันละครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับแต่ส่วนตัวผมออก เจ็ดวันต่อสัปดาห์เลยเพราะว่าผมความดันสูงมาก่อน ซึ่งการกินยานี้ตลอดกินยาลดความดันตลอดสิบเก้าปีนั้นทรมานกว่าที่คิดนะครับ เพราะมันมี side effect อย่างอื่นด้วยเช่นกระตุ้นปัสสาวะเวลาแบบ ดูหนังยาวทีนี่คือลำบากมากครับ มันจะชอบทำให้ ตัวเองเนี่ยปัสสาวะบ่อยเนาะ ซึ่งผ่านจุดนั้นมาได้แล้วก็ happy ครับ ไม่ต้องเสียตังค่ายาด้วย ก็ ฝากโปรเจกต์ใหญ่นะครับ หนังสือที่ผมกำลังจะเขียนอยู่ ชื่อ Vandae Vision สู่ชีวิตใหม่การกับการ happy กับการ diet แบบ happy ชื่อหนังสือยังไม่แม่นเท่าไหร่ เพิ่งเพิ่งตั้งโปรเจกต์ ก็จะเป็นหนังสือ ที่ผมตั้งใจเขียนขึ้นมาโดยลงคอร์สออนไลน์ทั้งหมดหกคอร์สของผมเข้าไปเข้าไปด้วยกันนะครับ ก็จะมีการ รักษาและป้องกัน ความดันสูง ภาวะก่อนเบาหวานและเบาหวาน อ่ะ ขอบคุณครับ แล้วก็ไขมันในเลือดสูง การป้องกันและรักษา สามอย่างนี้ครับ แล้วก็ไดเอทที่ทำให้เราสามารถคีปสุขภาพที่แข็งแรงได้ตลอดชีวิต และมีความสุขเลยก็เป็นไดเอทสามสูตรของผมเอง ก็คือสูตร Happy Diet เราย่อๆก็คือเช้าจัดเต็มกินอะไรก็ได้ที่คุณชอบ เน้นโปรตีน เที่ยงหนึ่งจานหรือหนึ่งชาม แล้วก็เย็นเน้นโปรตีนกับผัก เหมาะสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศมากนะครับ สูตรที่สองก็คือ intermittent fasting ไอ เอฟ ก็คือเป็นสูตรที่เราไลฟ์กันไปแล้วครั้งที่แล้ว แล้วก็สูตรที่สามเป็นสูตรเฉพาะส่วนตัวของผมก็คือ ketogenic แบบ high protein คือ ketogenic แบบทั่วไปเนี่ยแบบดั้งเดิมเลยก็จะเป็น high fat เนาะ เราจะต้องกินพลังงานส่วนใหญ่เนี่ยมาจากไขมัน อาจจะต้องเทมันมากรอกใส่ช้อนแล้วก็กินตักเนย แล้วก็มากินกินชีส แต่ว่าสูตรคีโตแบบ high protein ของผมเนี่ยก็เน้นกินไขกินเนื้อสัตว์กินโปรตีนเป็นหลักเนาะ แล้วก็กินไขมันจากสัตว์แซมๆเอา นี่ก็คือ spoil หนังสือของผมนะครับ ที่คาดว่าน่าจะเสร็จปลายปีเนาะ วันนี้ก็เป็นไลฟ์สั้นๆนะครับ จบลงแต่เพียงแค่นี้ เน้นมาขายหนังสือ ก็ขอให้มีความสุขกับการออกกำลังกายนะครับผม เพื่อสุขภาพที่ดี ในชีวิตช่วงวัยชรา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ